สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกมSave The Doge นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้ว ด่านที่เราจะเล่นวันนี้ด่าน 60 ถึง 70 นะครับ คือทำไมผมถึงเล่นพวกนี้แบบว่าเฮ้ยผ่านหมดแล้วเล่นให้ดู คือมันยากนะ ใหม่ๆถ้ายังไม่รู้อะไร โอเค แล้วด่านนี้เราจะ ต้องวาดอย่างนี้นะ เพราะว่าถ้ามันเอียงซ้ายหรือเอียงขวา มันก็จะ ติด ไอ้ที่เราวาดสูงๆอ่ะ มันจะติด เอ้า อ๋อ มาวาดสูงไปไม่ได้ ไม่ได้ ต้อง เอา3ดาวด้วย ผมก็จะวาดอย่างนี้แล้วกัน ไม่ได้อ่ะ เนี่ยมันจะ พาดไว้พอดีนะ เราต้องเลือกอยู่ข้างหนึ่ง นั้นผมเลือกไปด้านซ้ายแล้วกัน เอา มันพลาดได้แค่นิดเดียว ไอ้ที่จะเหลือดาว3ดวงอ่ะ เนี่ย โอเค เนี่ย เวลามัน จะตกน้ำมันก็จะคาอยู่อย่างนั้นนะ โอเค ด่านนี้ง่ายครับ ด่านนี้ก็แค่วาดอย่างนี้ จบ แต่ถ้าใครจะเอาเป็นตัวเหรอ อันนี้ผมยังไม่เคยลองนะ ต้องวาดรูปแบบ ล้อมกรอบอะ อย่างภาพนี้เหรอ จะต้องวาดตรงนี้ แล้วก็ ออกไปข้างๆหน่อยอะ เนี่ย เวลาที่มันลงน้ำอ่ะ มันจะมีแบบ พื้นที่นิดนึงอ่ะ โดนละ อันนี้โดน อันนี้น่าจะโดน เอ้า ผ่าน ผ่านพอข้างหน้านี้แบบเรา โดนนะ เอ้า 2ดาวเองไม่เอา โอเค ดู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 นี่ เนี่ยเราจะมาคาอยู่ตรงน้ำอ่ะมันจะมีอยู่นิดเดียว มันเริ่มยากอะนะครับ แล้วตรงนี้หรอตรงนี้จะต้องวาด อย่างนี้นะ เนี่ย วาดอย่างเงี้ยมันจะติดด้านข้างนะ เห็นป่ะด้านข้างด้านขวาเนี่ยมันติดเพราะว่าผมวาดไม่สุดไง โอเคนะ แล้วก็ตรงนี้เหรอ เราจะต้องวาดโดยใช้ดวงอ่ะเพราะว่า มันมีสิทธิ์ที่จะหลุดนะ เนี่ยผึ้งจะบินมาตอมเรานะโอเคเราผ่าน เอา โอเคเหมือนเราใหม่ เราวาดตรงนี้เราออกไป สดๆพอเวลามันเด้งขึ้นมาเนี่ย มันจะ ให้กล่องเข้ามาได้นะครับ มันต้องวาดนิดนึงอ่ะ เนี่ย อ้าวตาย เนี่ยนั่นเนี่ยนิดนึงเราต้องรอดูตอนเด้งขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นยังไงเนี่ย แค่นั้นเอง จะ กล่องหลุดอีกแล้ว มันปล่อยตรงๆเนี่ยเราจะ ได้ไม่หลุดไง นี่นะครับ มันต้องวาดแบบตรงๆอ่ะเดี๋ยวดูอีกที ปึ๊บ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 นี่เห็นป่ะมัน วาดแล้วแบบมันติดเราที่เราวาดไปอ่ะ มันจะติดนะกันไว้ ที่เหลือรอดวง เนี่ยเห็นป่ะมันมี ลายเส้นอ่ะมันกันเอาไว้นะ แล้วด่านนี้หมูมากอันนี้วาดอย่างนี้เลย อันนี้ง่ายนะครับบางอันยาก แล้วก็ตรงนี้เหรอ ผมจะวาดอย่างนี้แล้วกัน ผมอยากจะวาดสุดนะ แต่ ดาว3ดวงเนี่ย มันจะ ไม่สุดอ่ะ เนี่ยเห็นป่ะ โอเค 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 ดันไว้ ดันไว้ เนี่ย มันบางทีมันก็ ติดนะ บางทีมันก็ มีสิทธิ์ที่จะหล่นน้ำนะ นั้นดูอีกที เนี่ยเห็นป่ะ เราจะต้องแบบ วาดแบบยังไงอ่ะ ให้ มี เหมือน นึกภาพแบบ ว่าเป็น เส้นอะไร เส้นเหล็กอ่ะ เดี๋ยวมันจะไม่สุดนะ ลองอย่างนี้มั้ง โอเค โอเค เอ้ย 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 เนี่ยต้องวาดอย่างนี้แล้วกันเนาะ น่าจะเป็นวิธีที่ถูก อันนี้ก็ง่ายเดียวนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แค่นั้นเอง แล้วก็ตรงนี้วาด เป็นวงกลมล้อมรอบไปนะ ระยะ ก็นิดหน่อย นี่ แต่ที่จริงอ่ะผมลืมไป ถ้าอยากชนะจริงๆอ่ะ บางทีอ่ะ วาดอย่างเงี้ยมันจะหลุด เราจะต้องวาดแบบ นี่ นิดหน่อย เห็นป่ะ มันจะได้แบบ กันผึ้งมาใกล้ๆนะ แล้วก็ตรงนี้อ๋อ ตรงนี้วาด ล้อมรอบไปนะ คือวาดอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ คือ รูปมันน่ะจะได้แบบ ไม่หลุดไปไหน ถ้ามันหลุดมันจะตกลงน้ำไหมนะ แต่ถ้าไม่หลุดก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้โฟกนะ อันนี้เรียกว่าโฟก แต่ถ้า เอาลายเส้นมาอย่างเงี้ย เราต้องวาดให้ล้อมรูปเราเลยนะ เพราะว่า มันจะต้องการที่ว่า เป็น เส้นแล้วมันจะอยู่เป็นรูปอ่ะ เกือบเป็นแต่ไม่เป็นสักที ผมว่าเคยเป็นนะ มันต้องวาดแบบ เป็น เอา เนี่ยเวลา เอาจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วอย่า เนี่ยมันจะวาดแล้วมันจะลอยอยู่อย่างนั้นนะครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน